หนึ่งพันบาทแจกให้ฟรีๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ ซ่อนตัวมา เดี๋ยวคนเห็นกล่องยังชีพรองเท้าเคสเคเช่นเคยนะครับ นี่ครับ หล่อลื่นครับ สมมติว่าใครถนัดทรงระเบิดบ่อขี้ ชอบแนวออฟโรดทางลูกรังต้องใช้นะครับ มันจะถลอกครับ อย่าสูบครับ สักสองกึ๊บครับ มันจะนานๆหน่อยครับ เราก็ต้องปลอดภัยไว้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสีครีม ซ้ายสี่สิบสี่ครับ ส่วนอันนี้สี่สิบเก้าอ่ะเซลเซลเซลเอาสี่สิบเก้าจริงด้วย น่าจะเหมาะสำหรับพวกมึงหนึ่งพันบาทนะครับ เดี๋ยวพี่จะบอกให้นะครับว่าเราซ่อนไว้ตรงไหน รอดูท้ายคลิปครับ ตอนนี้ขอรีบแอบขึ้นไปซ่อนก่อนลงนะครับคุณมีสองสาวตรงนู้นด้วยเนี่ยตรงนี้มีคนด้วย ตรงนี้ก็มีคนเดินมานี่นะเป็นใต้สะพานทางเดินนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราอยู่ที่ไหนกันนะครับตรงนี้ปะเนี่ย
ต้นงิ้วครับพี่
มันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ลองช็อต
โอเคถ่ายอยู่ครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองช็อตนะลองช็อตนะ โอเค พี่จะหมุนไวๆให้ดูทีเดียวนะครับ ดูแลนด์มาร์คให้ครบนะครับ บ๊ายบาย ขอให้โชคดี